ความหวังใหม่ของผู้ป่วย HIV ยาป้องกัน HIV ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดตัวแรกได้รับการอนุมัติ และกำลังจะส่งไปทั่วโลกแล้วครับ วงการสาธารณสุขทั่วโลกกำลังจับตามองความก้าวหน้าครั้งสำคัญในการต่อสู้กับเชื้อ HIV เมื่อยาป้องกันที่มีประสิทธิภาพเกือบ 100% ตัวแรกที่ชื่อว่าเลนาคาปาเวีย หรือที่รู้จักกันในชื่อทางการค้านะครับคือ Yeztugo ที่ได้รับการอนุมัติและเตรียมพร้อมเข้าถึงผู้คนทั่วโลก ยานี้มาในรูปแบบของยาฉีดเพียงปีละ 2 ครั้ง ซึ่งนับว่าเป็นความหวังใหม่ในการยุติการแพร่ระบาดของ HIV ที่ดำเนินมายาวนานกว่า 44 ปีครับ Yeztugo นะครับเป็นยาในกลุ่มใหม่ที่เรียกว่าสารยับยั้งแคปซิด ซึ่งออกฤทธิ์โดยการเข้าไปขัดขวางการทำงานของโปรตีนห่อหุ้มเชื้อ HIV ทำให้ไวรัสไม่สามารถจำลองตัวเองและแพร่กระจายไปยังเซลล์ใหม่ได้ การศึกษาทางคลินิกแสดงให้เห็นว่ายาตัวนี้สามารถป้องกันการติดเชื้อ HIV ได้เกือบ 100% ซึ่งเป็นประสิทธิภาพที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์การป้องกัน HIV ความสำเร็จของ Yeztugo ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงความมุ่งมั่นในการทำให้ผู้คนทั่วโลกสามารถเข้าถึงยาตัวนี้ได้ บริษัท Gilead Sciences ปัจจุบันนะครับ ผู้ที่ต้องการป้องกัน HIV ด้วยยา PrEP มักจะต้องรับประทานยาทุกวันครับ ซึ่งอาจเป็นภาระและส่งผลต่อการปฏิบัติตามแผนการรักษาได้ การที่ Yeztugo สามารถฉีดได้เพียงปีละ 2 ครั้ง จะช่วยลดอุปสรรคเหล่านี้ได้อย่างมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการลืมกินยา และตราบาปทางสังคมที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้ยา PrEP บ่อยๆ การอนุมัติยา Yeztugo ถือเป็นหมุดหมายสำคัญที่จุดประกายความหวังในการยุติการแพร่ระบาดของ HIV ทั่วโลกได้อย่างแท้จริงครับ